รายการ โอ้โห เฮ้ย
โอ้รายการนี้
พี่ผมหยิบเจอแต่เนื้อดีๆว่ะพี่เนื้องออีกแล้วพี่ชายจ๋าบิดละ100ใครไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้
ของส่ง
ลุยได้เลยพี่1,500มาแล้วใส่ได้เลยพี่ชายจ๋า2,500พี่ชายพี่ชิด โอ้ยถือว่าวันนี้ผมประสบความสำเร็จแล้วพี่ ไปพี่ชายจ๋าใครได้ไปผมยินดีด้วยนะครับพี่ 3,000 มาก่อนได้ไหมเนี่ย 3,000 มาก่อนได้ไหมพี่ชายจ๋ารายการนี้ 2,500 ที่พี่ชัยพิชิต 2,700 มาแล้วพี่ โอ้โหพี่ 3,000 มาแล้วผมเปิดเลขให้ชม พี่ 3,000 มาผมเปิดเลขให้ชม ไม่แพงพี่รายการนี้ไม่แพงพี่นี่คือเนื้องอลงยาแดง 3,000 พี่ช่างยาวพีเคมาแล้วพี่ขอบคุณครับ รายการนี้เลข code number โอ้ยมือไม้สั่นว่ะพี่1506ครับพี่1506นำอยู่ที่ 3,000 พี่ผมนับ3เลยเป็นเรื่องแล้วพี่ชายจ๋า หยิบรายการไหนก็โดนพี่ 3,000 ผมนับ3พี่เบียร์สวัสดีครับมีใครให้มากกว่า 3,000 ไหมครับพี่รายการนี้ นับ2ครับพี่ แอดมิน ขอชื่นใจทีได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ไปไลฟ์ไป
นับ2ครับพี่นะคุณไม่ให้กำลังใจผมเลยคุณแอดมิน
ไม่ได้ไม่ได้
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับพี่ชายจ๋า1506ผมนับ1เลย ยินดีด้วยนะครับพี่ไม่ใส่ผมไม่ว่านี่คือเนื้องอลงยาแดงลงยาพญานาค1ลังมีแค่1เหรียญสีประจำวันเกิดวันอาทิตย์
ดูในกล้องสีแดงก็เป็นสีส้มเลย นะ
ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วตามหลักมันก็เป็นสีแดงเนี่ยแต่เขาไปลงยาร้อนไง ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วนับดีเลย3 2 1พี่ยินดีด้วยนะพี่ชายนะรายการนี้ 3,000 ก็ 3,000 พี่จบการประมง น้อยใจไม่มีคนใส่พี่ ยินดีด้วยครับ เข้าเส้นชัยไปแล้ว นี่ถ้าเราเจอ รายการที่6อีกนี่คือเราจะครบเครื่องเรื่องอุตสาหกรรมเลยนะพี่ถ้าผมเปิดมาเจอเนื้องอ รายการที่6อีกนี่ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วนะวันเนี้ย เอาจริงๆพี่มันจะครบสูตรมากเลยวันเนี้ย พี่ช่างยาวแคปหน้าจอดัน9ครับถ้าผมเปิดมาเจอเนื้องอรายการที่6เนื้องอแช่น้ำมันเสือมันคือครบสูตรเลยพี่วันเนี้ยถือว่าครบเครื่องเลยพี่ชายจ๋า เต็มสูตรเลยพี่ถือว่าลังเนี้ยลังเทพเลย